การเล่นโลไอ้สัส
อยาก จะปามันมันเฮียแบบพยายามปาลูกเกี้ยงให้ลงตะแกรงเหล็กแม่งไม่ลงนะแล้วกู
มันเปิดไป
ไอ้ตะแกรงที่กูเจาะไว้อะไอ้เหี้ยแม่งไม่ยอมลง
ก็วางแบบ
อย่ามาบอกว่า
อีกรอบแม่ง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  curve แม่ง curve รูอะ
ฝันดีครับราตรีสวัสดิ์
อารมณ์เหมือนปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดซิกอะ
อ้าว
นี่
อ่ะอ่ะ
ไอ้สัส What the fuck นี่สาเหตุที่โรงเรียน
ห้องนี้ปะวะ อ๋อห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ใช่ไอ้ข้างล่างชั้นหนึ่งอ่ะติดเฮียเนี่ย
ห้องครัวเหรอ
ใช่ห้องครัว
เธอมาปิดแฮปตัวใหม่
โดนในมุมระเบิดไปแล้ว
ไปเคี้ยวแอเรียเต็มตัวหน้าแหกได้พวกมึง
โอ้มาลุยซี่วางแบบเบ๊ะเลย จะเอ๋ตัวเองวู้
วางวางไปตัวเมีย
<laughs> วางไม่ตัวเมีย
แล้วมันก็มีวางไม้ด้วย
เนี่ยสัตว์โดนกูอยู่ในเวียดนาม
กูจะเข้าทาง
สปอนพี
ที่เรียกว่าลงรถมีใครอยากไปกับกูไหม
กูลืมว่าเกิดตรงนี้แล้วกูชอบโดน spawn peek ไม่น่าเลยหายละ
ทันเดอร์เบิร์ดป่ะ
Anybody gonna come with me?
No.
No fuck you
เออไอ้พวกกระจอก
อืม อย่างนี้หนึ่ง ก็มีโล่
ตรงนี้ห้อง
อาโม
โอ้แล้วก็มีวาใหม่
เออ หนานี้
ไปไหน
Scanning
กูจองอีกห้องนึงนะ
สแกนตีนอยู่
ไม่มีใครอยู่แถวนี้ปะวะ
ตีนวาไมตัวเมีย
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว
ใครเหี้ยอะไรกัน
วางไม้ตัวเมีย
เมื่อกี้มันมีวาใหม่ตัวนั่นไง
วิ่งกลับลงรถไปแล้ว
วางไม่ตายวางไม่ตาย
เฮ้ยเดี๋ยว
เจาะเลยแล้วกัน
เมื่อกี้กูยิงวางมาไม้ตัวเมียไปแล้วทำไมกูไม่ขึ้นแอสซิสอะ
เฮ้ยยิงไม่โดน what the fuck
อีนั่นเป็นใคร
อุ้ยหลังเข้า
เฮ้ยเชี่ย
มีล่าอยู่หลังมีล่าอยู่ตัว
ไม่ได้แล้ว
ว่าไม่เหรอ ว่าไม่โดนกลับ
วาใหม่ดูดไอ้สัตว์
ไอ้ที่อีล่าไม่ใช่ฟอร์ส
เฮ้ย
มีล่ามีล่ามีล่า ไม่ไม่มีล่า
เอ้าเฮียส
ยาวล็อกไว้
อยาก
กอรีอยู่
อยากเข้าไปจังเลย
กูกำลังเข้า
เข้าดิเข้าดิเข้าดิ
นี่แหละ
วะ
เวลาพร้อม เฮ้ย
เออส่งไปปล่อยก่อนกู
ลงห้องตัวหนึ่ง
เฮ้ยตัวมึงนับด้วยเหรอ
กับดัก
ระวังระวังมาร์คเสีย
กับดักมากับดักมากับดักมา
กับดักกับดัก
เราเราไม่ยิงเลย
เข้าได้
ไฟเคลียร์ไฟเคลียร์ ไม่ไอเฟรมเป็น
ไม่เคลียร์เท่าไหร่ หมด โอ้โหหลักในบอกเนี่ย
หลังเข้าหลังเข้า
ก็บอกว่าหลัง
ไม่พอยอะเคลียร์
ขออย่าเคลียร์
ที่อื่นอะไม่รู้
ไหนบอกคี
เขาเขา ใครบอกเขียววะ
ก็มันเคลียร์จริงๆอะมันอยู่ข้างนอกหมดเลย
กูบอกแค่ว่า
เออเกี่ยวได้เคลียร์ปะล่ะไอ้สัตว์
เออก็มันสเคลียร์ขึ้นบอกว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
คือไอ้เหี้ยไอ้ตอนไอ้เหี้ยเฟรมเข้าไปอ่ะไม่ไม่หันทุกทิศเลยนะตัวปลอมไม่หันทุกทิศเลยเคลียร์เออเคลียร์แหละปุ๊บ มันก็เคลียร์จริงอ่ะแต่แม่งอยู่ข้างนอกเหมือนเหมือนแบบพอกูเข้าไปปุ๊บแล้วแม่งก็ spawn อ่ะเหมือน trigger อ่ะ
กูบอกกูก็บอกอยู่ว่าระวังม้าสีไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวมิล่ามันเข้ามาเนี่ย
เจอเหมือนในโฟร์เดสเลยไอ้เหี้ย
แล้วมันกระโดดยิงจากม้าสี
เหมือนเหมือนเตี้ยนเหมือนเหมือนเหมือนเท้ากูก้าวก้าวอะไรวะผ่านธรณีประตูนั้นไปแล้วมันก็ trigger ไอ้สองตัวนี้ spawn ทันทีอ่ะ แม่งโผล่สองทางเลยไอ้เหี้ย
มิล่าแม่งยิงกับกูโอ้แม่ง
ไอ้เหี้ยโลกมีด้านเดียวได้
ถ้าเวลาไม่หมดก่อนกูน่าจะหัวแตก
ทำไมโจกิโจกี้อร่อยจัง
เนี่ยแล้วเฮ้ย
โชกี้โชกี้ชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เข้าเลยอ่ะ อ่าดีลุกดีลุก ไม่ดีลุกก็หมออ่ะเออดีลุก
ลุกลุกลุก ถ้ามีหมอด้วยก็สี่เฟสอะรอไปเลย
ห้องข้างล่างว่ะ
ไม่ไม่
ไม่มีตัวกัน
ไอห้องห้องห้องนั่ง
ห้อง
ก็ลงรถเนี่ย
ห้องตอนรับ
ถอยถอยถอย
ห้องรับกระดาษเลยอะ
มันค้านมันค้าน
จาน ไอ้เหลือมึงคนเดียวก็ดูแลดีๆไอ้เหี้ยไม่อยากจะอยู่
ดูแลดีๆอันเนี้ยเหลืออันเดียว
เดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเหงา
เฮ้ย อยู่ปะวะไม่อยู่หรอก นี่ นี่ อุ้ยกูติด
ไม่มีตัวไม่มีตัวการเพราะฉะนั้นก็เจาะมันมัน กลัวโดน spawn peek จากไอ้จุดนั้นว่ะ
นี่นี่มอสซี่อ๋ออย่าไปยุ่งกู
ใช่หลังคา
ไปไป
อ๋อ
อย่ายุ่งกับกู
ไปเหมือนเดิม
หลังคาแรงๆมากเมื่อกี้
อย่าเฮ้ยมันไม่มีทางออกมันไม่มีทาง
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเข้าเลยมันอยู่ในห้อง
ชอบว่ะ
ห้องขวาห้องขวาไอ้บุ้ม
อ้าว
อ้าว
ไม่ทันตา
แม่งบอกห้องขวากูกำลังหันซ้ายอย่างเมามัน ของมา
ไม่อยู่กู
อาซีโฟฮันนี่
เชี่ยกูเกือบ่ตาย
สวัสดีมอตตี้
โอ๊ย กูล่วงอ่ะ
เอ้ยเว้ย มันนอนอยู่
ไอ
กูถาม
ทางฝั่งข้ามของเรียลลี่
เดินเลย
เอาหยิบโล่กูไปใช้ต่อ
เอ้าแล้ว ตายกันหมดเลยเหรอ What the fuck
วัด
ไม่ทำอะไรเลยควย
เดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นมันไปทางซ้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What the fuck มึงมึงเกินมาแล้วมึงเกินแล้ว
น็อตอย่าไปยิงนะมันมีนอนอยู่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 ฝั่งตรงข้ามเลย
โอ้โหแล้วแล้วอันนู้นน่ะแล้วอันนู้นน่ะ
เออ รู้เฟรมตายอ่ะถามเฟรม
อีล่า
นอนอยู่ติดนั่ง
นอนอยู่
ผีเฝ้าหน้าต่างไอ้เหี้ยพวกกูอะ
ไม่ได้นอนยุบยุบยุบ
<laughs>
กูฟื้นตัวเองไม่ได้เหรอ ได้ดิ
ก็กดก่อนล้มอ่ะ
ไม่ได้ไอ้สัตว์
ไม่ได้
มาแล้วเออ
นั่นหมด
ตาย
ไอ้ยาวน่าจะทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลย
เอ้าพวกมึงตกทันกันหมดเลยอ่ะ
มดสี่
ผิดอะไรที่กูวะ
ลืมไปเลยว่ามึงคือเล่นว่ามึงเล่นเทอร์ไม
เออมึงลืมเหรอว่ามึงเล่นเทอมไหม
มึงเดิมมา ก็แม่งไม่มีก็แม่งวิ่งกันไปตายหมดเลยให้กูพูดอะไรอ่ะ
ข้างบนมีนะ
อ่าเอายัง
เนี่ย
โอ้โหแม่งไม่มี
ก็มึงไม่เปิดสักทีพวกกูก็ต้องเข้าทางอื่นดิวะ
โอเคว่าว่าโอเคโอเคโอเคกูผิด
เออ
เอาแบบ
ไอ้เฟรมอย่าพูด
ถ้าถ้าเอา
เฟรมมึงอย่าพูดอย่างนี้กูโดดเข้าไปก่อน
เออ เออกูผิดเองอ่ะกูผิดเองกูกูยังกูยังไม่ได้พูดอะไรเลยว่าอยู่ๆพวกมึงก็วิ่งไปทางขวาหมดเลยแล้วก็ไปเคาะไม้เคาะอะไรเข้าไปว่าต้องต้องตายตายตายเรียงตัวเลยโอ
ถ้าเอาแฟร์ๆเลยนะเว้ยพวกเราอ่ะ
แล้ว
เค
<laughs> พวกเรามันขวากันเร็วมากเลย
ห้องมันด้วยแล้ว
เออ
เฮียกูไปคนแรกเลย
แล้วกูกูละ อ๋อไม่ไม่ถึงไม้เหรออ๋อเดี๋ยวจ่อยทางนะอ๋อไม่เป็นไร
แล้วเล่นกาลาดด้วยนะไอ้สัตว์กาลาด
เล่นแบบแม่งดีกว่า
อาลีไบเซ็กชวลดิ
หรือว่ากูเล่นฟอร์สดีวะไอ้เหี้ยกินขา
เฮ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะอุ้ยไม่ทัน
แบนด้วย
มันจะเลือก คาอิดโอ้ย
เอาละเลนฟอร์สแตกแน่นอน
เฮ้ยเรามีแบนดิตอยู่จะแตกได้ไง
ระเบิดระเบิด
เชอ กดผิดอีกแล้ว
อ้าว ไม่เอาซีโฟไหมสงสัยกูติดใจลวดหนามมากพอ
บอกเลยว่าฝั่งนี้ถิ่นกู
ผู้เชี่ยเกือบ
โอ้ my god ยิงไม่โดน ยิงยิงมันยิงมันเพชรมันเพชรมันโดดไม่ขึ้นอ้าว
นี่ถิ่นกูบอกเลยตรง
อะไรอะเฟรมกูสาเชียร์
กูกันไหนดีวะเนี่ย
แมงมุมกูยิงไปหมด แมงมุมกูยิงไปหมดแล้ว
เฮ้ยกูลืมหน้าต่าง เอาไอ้เหี้ยกูบอกกูจะบอกเลยกูลืมหน้าต่างนั้นไปเลยเหี้ย
ปิดตรงนี้แล้วกัน
แค่อยากได้ตัวอยากได้ตัวปลอมตรงเนี้ย ขอตัวปลอมหน่อยดิ มีไหม
เอ้ยมาข้างบนเหรอ
ตรงนี้
<laughs>
เฮ้ยกูสามารถหยิบตัวปลอมเพื่อนได้ไหมวะ
นี่นี่เราต้องโผล่เล็กๆนี่มันพีคแล้วมัน
เราสามารถหยิบตัวปลอม
ก่อซ่า
พีคแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เห็นกูหรอก แต่มันไม่ได้เข้าทางนี้เสียใจจัง
อ้าวจะจะไม่
กูเชื่อมึงไว้เพื่อน
อยู่กับไอ้เหี้ยเฟรมนี่แหละ อยู่กับไอ้เหี้ยเฟรมพร้อมกับตัวปลอมระบายกูคิดไม่ถึงหรอก สปอตไลท์สแกนเฮ้ยเดี๋ยว
แล้วเหรอ
อะไรกันช่วยอะไรกัน
เฮ้ย
What the fuck
What the
เอ้า
Bro bro get on the point what the fuck are you doing bro get on the point
what
ไอ้เดี๋ยวเอ้าแรก
แรกแรก
เอ้า
เอาออก ตรงนู้นปะน็อต
เตะด้วย
ไม่โดนหัวได้ไงวะอยู่ตรงหน้าต่างอยู่ตรงหน้าต่างหน้าต่าง
ต่าง
อ่าเองวะ หน้าต่างที่ mark เนี่ย
ไม่โดนนะนะ
mark สอง
อ่าเข้าไปเข้าไปสวิตช์สวิตช์สวิตช์
ไม่โดนหัวได้ไงวะ
I will help I will help เฮ้ยมันสปอตเราเป็นตัวล่ออยู่เฟรมดักไว้
แต่
เดี๋ยวละ
เสียงปืนไอ้ที่ยาวมันน่ารักจังวะ
เมื่อกี้มันยิงอะไรกันตายวะ
ร้อน
เออ เราไม่นั่งกันดิ
เออ เล็ง
เมื่อกี้อยู่กูว่าวอลแบงหัวแตกกู
เขาแบบหมดหนทางอะ
เยี่ยมเลย
ไอ้เหี้ยมีไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ รู รูนั้นนี่แม่งโคตรอร่อยไอ้เหี้ยบอกกูยิงวอลแบงได้อีกน่าจะได้อีกสองตัวแต่แม่ง
มี มีมีแค่กูเหรอที่ที่หนังหนังคาวบอยอยู่คนเดียวในยิงแรก
ห้องเดียวกันเลยนี่หว่า
ทุกอย่างคือห้องเดียวกัน ห้องทำงาน cancel เอาแล้วนะ
แอสเทน
ไอ้เหี้ยใต้บันไดตรงนู้นอะถ้าไปนอนอะมันนับว่าอยู่ในไซส์โคตรเหี้ย
ไม่หนักเท่าไอ้ตรงนั้นหรอกเฟรมที่กูบอกว่ามายิงฆ่าเรา
แล้วกูแล้วกูแล้วกูโยนเดินลงไปไหนว่าไม่เห็นมีทักคนเลย เกือบตายเหี้ยมดีแล้วเห็นก่อน
เบลอ
บาลเกตบู
มันต้องมันมันโดนมึงขึ้นได้แค่ทางนี้ทางเดียวไอ้สัตว์
โอ้ เลือดหายไปสามสิบ
นี่แหละเป็นสาเหตุที่เราควรจะมี
สามสิบ
Thunderbird
เอ้า เอฟหลุด
เลือดหายไปสามสิบ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้ my god
เหลือไปตัวนึงเหลือไปตัวนึง
ยิงเรียก
โอ้ยยังไม่ยิงยังไม่ยิงยิงยัง
ไหนวะ
มันออกรูไปแล้วเว้ย
ไหนวะไปไหนแล้ววะเอ้า
ออก
จบแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
กูเลือกที่จะไม่ยิง
บราเฟรมแซด
เอากูเหลือห้องไว้เล่นสามห้องเลยนะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้มาตัวหนึ่ง
ห้องรีบเหรอ
ใช่มันน่าจะรีบไอ้เหี้ยรีบๆเข้ามาเร็ว
มันรัดก็
ใครจะเข้าก็รีบ
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าไปไปกูไปไปกูไป
เอ้าปิด
ยังแม่งกูทำได้แล้วฮะ
ตรงนั้นไม่เรียนตรงนี้วะ
นี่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 ไปไป
ไม่ไป
ไปดิเอาไอ้ หมากันแล้วหมา
อ่าเหี้ยอย่าไปให้หมดเลยแล้วกัน
หมา เอาไอ้ปกไอ้เจ้ามึงกูบอกให้เรามึงบอกว่ามึงจะออกกูปล่อยแล้ว
เหลือหนึ่งเออ
กูปล่อยแล้วนะเว้ยแต่ใช่ตัวกูไม่หยุด
แหมว่าจะไม่มีใครมาช่วยกูซะแล้ว
เจอไอ้เฟรม
ไม่ไม่มีใครรู้ว่ากูอยู่ที่นี่เนียนปะกูเนียนปะ
เห็นที่ mark ปะ โดนเอาเปล่าเดี๋ยวนั้นยิงยิงกันนะเว้ย
ใจเย็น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 เอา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 
มันมองหน้ากูอยู่อะ
งับ
งับ
ใครมันไม่เก็บทำเพื่อนวะ
งับหัวเขาให้
เฮ้ยกูนี่หว่า
เก็บแล้ว
งับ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 
เอ๊ะเสียงอะไร เสียงเหมือนฟิว
โอ้โห
เสียงเหมือนได้ยินฟิว
มา
เว้ยไม่เคยโทรอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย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 แตกแตกเฟรมอย่าบอก กูยิงตีไปนิดนึงอ่ะเลือดเลยเลือดลดอยู่แต่ไม่รู้
นี่กูเล่นใจเย็นมากเลยนะตอนนี้
ไอ้เหี้ยหาทางออกไม่เจออ๋ออยู่นี่
ตอนนี้กูอยากออกจากตรงนี้มากเลยกูอยากไปดูข้างนอกมาก
แปะอะไรอะโล่อะ
อสานี่หว่าใช่ใช่ใช่
โอสา
มิโล
เฮ้ยกูทำอะไรได้ เฮ้ยกันปะ
บอส
โอ้
โอสาแตก
เต็มเลยยาว
บอสจี
โอ้โหแรกว่ะ
เอเคเฟรม
ไม่แรกนี่หว่า
เฟรมหน้าประตู
โดนหัว
หน้าต่างหน้าต่างมีหน้าต่างมีเออ
เฮ้ย
มันจะตายแล้วเฟรม
หน้าทางนี้คู่ปะ
อย่ากดนะ อย่ากดนะ
ช่วยไม่ได้อ่ะ อ่า
อ่าไปคู่
ไม่
ยิงติด
เลย
ได้ช่วยเลยดีกว่า
ยิงติดคอประตูไว้สัตว์เอ้ย
แปะอะไรสักอย่าง
ไม่นะเฟรมเราตายนี่
ไม่นะเออ
เผื่อ วางนี้แล้ว
มันยังนึกว่าเรามีสามอยู่เว้ยมันยังกลัวอยู่เว้ย
มาไหนแล้ว
กลัวเชี่ยกูวันยิงมันเพิ่งยิงเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ดูดิ
อ่าโดน spot โดน spot by สแกนไอ้สัส
มาแล้วมาแล้วเออ
อ่าบอสจีเฮีย
โอมา
กล้องโดนแฮกแล้วนี่หว่า
ว่าทำไมมันเร็วจัง ปะ
โอมา โอมา make this end here
เออ แล้วโนแมดเว้ยกูต้องได้ assist สักบ้างหรอวะ
กล้องพังหมดแล้ว
มามุมไอ้เหี้ย
เออชนะ
ลาสแตนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอยู่หลังเคาน์เตอร์ทั้งคู่เลยอยู่หลัง
<laughs> cover
หลังเคาน์เตอร์ทั้งคู่ เชิญโนเชิญโนแมนมารับบริการที่ช่องสาม
เดี๋ยวไปถอยรถกันเดี๋ยวมา
ยิงยิง
ไอ้แต่มึงหัว อ้าว
ก็แดะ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 โอ้
ไอ้ยี่เมื่อกี้แบบไอ้บีเจ็ดกูแม่ง
ออกก่อนออกก่อนเออ